สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอย เอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางจ้า ลูกค้าเลือกเป็นตัวรุ่นไฮดรอลิกค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่ สอง เมตรนะคะยาวอยู่ที่ สี่ เมตรจ้า สูงอยู่ที่เมตรยี่สิบคันนี้จะเป็นดัมสี่ตันนะจ้าจะยกได้ประมาณ หกถึงแปด ตันค่ะ ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งจ้า
ในนี้เลยครับปตทหกแปด
คันนี้จะเป็นรุ่นดัมสี่ตันยาว สี่ เมตรนะคะ อันนี้ฝาข้างจะเป็นแบบออกแบบ
ถ้ามันแตกไม่รั่วไม่ซึมไม่ต้องเติมผมเติมเต็มแล้ว
ช่างบอยกะ ดีไซน์ให้ลูกค้าค่ะ อ่าคันนี้มันยาว
ตัวนี้ผมใส่
สี่ เมตรเนาะค่ะ ถ้าเกิดเป็นฝาข้างแผ่นเดียวเลยมันอาจจะหนักเวลาลูกค้าเปิดลงค่ะ
ไม่มีเลยครับ
ก็เลยเฮ็ดให้เป็นสองตอนให้ค่ะ เปิดได้สอง สองตอนค่ะ มันจะแบบ
ไม่ไม่ออกเลยครับ
ง่ายและก็บ่หนักค่ะ
ใช่
ผู้หญิงก็สามารถเปิดเองได้ค่ะ
ใช่ ปั๊มใช่
กระบอกดำก็เฮ็ดเป็นสีเขียวตองอ่อนให้ค่ะ
ใช่ตรงนี้มันเก็บน้ำมันเฉย
มันก็จะสะดุดตาปกติที่ซื้อมามันจะเป็นสีดำของ
ถ้ามันจะมีปัญหาก็คือ มันจะยกไม่ขึ้นแสดงว่ามันมีอากาศอยู่ในนี้
สีดำทุกอันนะคะทุกกระบอกจะเป็นสีดำแต่ช่างบอยเปลี่ยนสีให้ลูกค้าค่ะ
ใช่
ทุกคันจะเป็นกระบอกดำใหม่นะคะบ่มีกระบอกมือสองจะจะประกอบใหม่ทุกคันเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่มี ถ้ามี ทินเนอร์พี่เอารูดครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะได้มาส่งลูกค้าอยู่จังหวัดตากและก็จังหวัดพะเยาค่ะ
ใช่รูดแค่ตรงนี้ก็พอเปลี่ยนน้ำมัน
ช่วงนี้ก็จะขึ้นภาคเหนือ
ถ้ามันไม่มีฟองอากาศแสดงว่าใช้งานได้ปกติ
ทุกอาทิตย์เลยจ้ะ พามาชมอีกรอบนึงค่ะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้ายกดำอะฝาท้ายจะเปิดเองค่ะ
ปล่อยไฟฟ้าก็ได้ให้มันไปของมันนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ ดันสุดเลยครับ ถ้าพี่อยากจะกินกาแฟเลยกาแฟ
ถ้าลูกค้าอยากให้มันยกเร็วๆลูกค้าต้องเหยียบคันเร่งซอยด้วยค่ะ
การยุบก็ได้มาตัว
คันนี้จะเป็นฝาท้ายแบบปากนกแก้วนะคะ เวลาลูกค้าเอาดำลงกะฝาท้ายเขาก็จะจะปิดเองนะคะ
ลองเร็วไปเดี๋ยวอันนี้
ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดที่อยู่โซนภาคเหนือสนใจก็สามารถสั่งกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งจ้า